ใช้พลังคิด ใช้พลังคิด
เอ๊ะ เราจะหาความจุของปอดได้ยังไงนะ
ชุดวัดความจุอากาศของปอดลอกสติ๊กเกอร์ที่อยู่ในชุดออกแล้วแปะลงไปที่ถุงพลาสติกข้อสำคัญก็คือแปะบริเวณที่เขียนว่า 6.0 ลิตรที่บริเวณปลายปิดของถุงพลาสติกเอาท่อพลาสติกสอดเข้าไปในบริเวณด้านปลายเปิดของถุงจากนั้นให้ห่อถุงเข้ากับท่อพลาสติกแล้วก็ติดด้วยเทปใสม้วนถุงจากทางด้านปลายปิดมาให้เลยตำแหน่งที่ 0.0 วิธีการเป่าคือเราจะเป่าโดยสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดแล้วก็เป่าออกเพียงหนึ่งครั้งก่อนจะสูดลมหายใจเนี่ยจะกำบริเวณที่ตำแหน่งของ 0.0 ไว้ม้วนถุงเข้ามาให้ตึงอ่านค่าที่ได้ค่าที่ได้คือ 3.0 ใช่ไหมแสดงว่าความจุอากาศของปอดเราเนี่ยเท่ากับ 3 ลิตร
เข้าใจแล้วครับ เพื่อนๆลองไปวัดความจุของปอดกันดูนะครับ แล้วส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี